สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับเฮียตี๋จัดให้ครับ
ครับผมและผมครับนกจัดไปมือขวาเฮียตี๋จัดให้
ห่างหายกันไปประมาณ
โหหลายวันเลยเฮีย
2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์
ใช่
เพราะนี่ไง
นี่
เราอยู่ที่นี่แล้ว สำนักงานใหญ่ของเรา
ครับ
ช่างโบกมือหน่อยข้างบนโบกมือหน่อย
โบกมือหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ในช่อง YouTube เฮียตี๋จัดให้ผู้ติดตามประมาณ 80,000 คน
ครับผม
นะ อาณาจักรใหม่ของเรายิ่งใหญ่กว่าเดิมสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้า
อ่ะ ครับ
นะเขาเรียกว่าซอย 19/1 นะตัวนี้
ติดถนนเลย
ยิ่งใหญ่จอดรถได้เป็นร้อยคัน
ครับผม
เราบอกแล้วว่าเรามาแล้วข้างในมีสระว่ายน้ำ นะมีสโมสรมีคลับสนุกเกอร์
เขาเรียกแหล่งบันเทิงความสุขสบาย
มี lounge and bar เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะยิ่งใหญ่กว้างขวางรถ2ชั้นจอด2 ชั้นมีลิฟต์เรียบร้อย
ของชั้น
อยู่ข้างหน้าวันนี้ครับ Yamaha MT07 และ mt07 และ CB500F 07 คันแรก
ครับ
ปี 2016 คันนี้นะเราคง step เดิมไว้
อ่ะ
นะสถานที่ใหญ่ขึ้นแต่ราคาเราเล็กลง
เล็กลงเล็กลง
นะเพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องที่เป็น FC ของเราด้วย
ครับ
นะ07 ปี 16.17 คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานไม่ 21,000 โลนะยางหน้าหลังใช้ได้ของแต่งก็มีให้เรียบร้อยแล้ว นะ
มีท้ายสั้น
ท้ายสั้นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะ หม้อน้ำนี่ยังใสๆอยู่เลยกาดหม้อน้ำก็มีเรียบร้อยแล้วนะ
ชิวหน้าด้วย
โอ้ชิวหน้านี่ เป็นชิวเหล็กชิวอลูมิเนียม
อารมณ์
คันนี้เอาไปเท่านี้พอที่อื่นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่นี่ 125,000 บาทเท่านั้น
125,000 บาท
คันต่อมาครับคันนี้ปี 2020 ไอ้นนท์
2020
นี่มันก่อนโฉมใหม่ปีเดียวเพราะว่ามันเป็นลายใหม่แล้ว
ครับ
สีดำด้านตัดด้วยสติ๊กเกอร์สีบอล
เอา
นะสีเทายางหน้าหลัง Pirelli ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้เฮ้ย ชิวหน้าแบบอลูมิเนียมมาอีกแล้ว
อลูมิเนียม
คันนี้ถือว่าสภาพน้องๆป้ายแดงสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
ครับ
ไมล์คันนี้อยู่ที่ 20,100 โล โอ้โห แล้วท่อเดิมซะด้วย
นิ่มกริบ
คันนี้เอาไปเท่านี้พอ 169,000 บาทเท่านั้น
169,000 บาท
คันสุดท้ายครับ Honda CB 500F นะคันนี้ปี 2016.17
16.17
เฮ้ย มันเป็นรถที่ใช้งานดีมากนะ
ครับ
คล่องตัวใช้ในชีวิตประจำวันคล่องตัวมาก
สไตล์นักเก็ตเลย
นะ ของแต่งมีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยางหน้าหลังดอกเหลือๆนะเบาะนี่ก็เป็นหนังอาคันทาร่าครอบถังนี่ก็เป็นคาร์บอนชิวหน้าแต่งแบบทรงสูง
ครับ
นะล้อนี่ก็เป็นล้อสีทองเรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าพร้อมใช้งานแล้วกัน
ครับ พร้อมใช้งานเลย
นะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ 29,000 โลเท่านั้น เฮ้ย
โอ้โหท่อ XC ด้วยนะ
มีของว่ะมีของว่ะท่อ
ท่อ XC
SC ว่ะ
เนี่ย
เอาเล้าๆเลยไหม
ราคาเล้าไป
เล้าๆเลยไหม
ครับผม
นะปกติเขาขายกันในตลาดก็ 90,000 แสนนึง
90,000
เอาไป 79,000 บาทเท่านั้น
79,000 บาท
สนใจติดต่อได้ที่
0628352742
ทุกที่นั่งรับประกันความปลอดภัย
ครับผม
เอาต่อดิ
ฮะ
ต่อดิ
ยังไงอะ
มึงไม่ได้ยินอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
หูกูอื้อมารถแม่งเสียงดังหาสวัสดีครับ
อื้อบนรถวิ่งไปมา